สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์เมื่อคืนเพียวถือว่าทำผลงานได้ดีเยี่ยมนะครับ ทั้งเกมรับและการตบทำแต้มที่ช่วยทีมได้ดีมากๆ โดยเฉพาะการรับบอลแรกที่บอกเลยว่าสถิติดีมากนะครับ รับบอลแรกไป 24 ลูก ไม่มีรับเสียเลย รับได้ทั้ง 24 ลูก และเปิดบอลได้ดีมาก สวยๆ หลายลูกเลยนะครับ จนแฟนๆ อวยยศเลยนะครับว่าบอลแรกสุดปัง มาดูความเห็นของแฟนๆ กันเลยครับ ก็บอกว่าน้องทำได้ดี บทบาทการรับบอลเสิร์ฟ บอลบุกก็ไม่ได้หาย รักษามาตรฐานไว้นะ ถัดมาบอกว่าภูมิใจมาก บอลแรกสวยๆ หลายลูก อาจรับเป๋ไปบ้าง แต่ไม่เสียเลยสักลูก เปอร์เซ็นต์การรุกก็ทำได้ดี ถัดมานะครับบอกว่าบอลแรกบอลขุดบอลตบบอลแก้ดีมาก ท้ายเซต3มีแหกบ้างแต่ลูกสวยๆ เข้าจุดเยอะมาก เปอร์เซ็นต์ตบก็เยี่ยม และสุดท้ายนะครับก็บอกว่าเพียวโดนปิดบอลแรกมานานนะ พอมีโอกาสรับบอลแรกจริงๆ ถือว่าโอเคมาก อย่างน้อยก็รับเสิร์ฟเฟดสวยๆ ให้เห็น แค่นี้ก็ชื่นใจละ ถือว่าเพียวนะครับทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมมากๆ ครับ